เอาละครับตอนนี้นะครับเราก็มาถึงที่ชายหาดแล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่น ตักทรายกันนะครับนี่น้องภูมิ อ๋อน้องภูมิเอารถแมคโครมาตักที่บ่อนี้แล้วบ่อนี้มีน้ำด้วย ตักใส่อะไรอ่ะก็ต้องเอารถดั้มมาด้วยดิ มาเดี๋ยวเอารถดั้มมาครับ ไปเอาที่ตักไปด้วยป่ะ เอาที่ตักใส่ไปด้วย ไปเดี๋ยวจะไปตักตรงนู้นนะครับ เอารถบดใส่ไปด้วยเหรอโอ้โหคว่ำไปเลยเอาวางดีๆดิ เอาแมคโครด้วยเอาไปหมดเลยเหรอ โอ้โหเอาไป ไปได้เปล่า โอ้โหไปหมดเลย โอ้โหรถบรรทุกรถบดมาด้วยครับนี่ รถบดก็มา รถแมคโคร1คัน2คัน แล้วก็รถดั้มคันใหญ่ครับ เดี๋ยวมาดูว่าน้องภูมิจะทำอะไรก่อนนะครับ เอาแมคโครตักดินแล้วเอาโอ้โหตักลงไปถึงน้ำเลยเหรอ โอ้โห แล้วตักใส่อะไรครับ โอ้โหมีน้ำด้วยเหรอ ตอนนี้น้องภูมิก็ตักแมคโครใส่รถนะครับ ตักดินใส่รถดั้มแล้วครับเดี๋ยวดูว่า เจ้าที่ตักมันถึงจะเต็มนะครับเนี่ยโอ้โห เอา ตอนนี้แมคโครตักลงไปถึงน้ำเลยครับ เท นี่ เอาเท เทตุ้ม ดูนะครับ ตักทรายนะครับให้เต็มรถกระบะนะครับ นี่นะครับตอนนี้น้องภูมิก็ตักทรายอยู่ ขยับมาตักทางนี้บ้างแบบไม่มีน้ำแต่ว่าตอนนี้ในรถดั้มอ่ะมีน้ำเต็มเลยนะครับ โอ้เดี๋ยวขุดตรงนี้ก็โอ้โหขุดเจอน้ำเลยอ่ะ โอ้นี่แมคโครขุดได้เยอะมากเลยนะครับ ตักแบบที่ตักทรายนะครับ แล้วให้น้องภูมิขับนะครับ ช่วยกับรถแมคโครจะได้เร็วๆนะครับ เอาเราขับรถดั้มไปเทครับว่าน้องภูมิจะขับไปตรงไหนครับ ไป ไปแล้ว เฮ้ยเดี๋ยวมันจะตกน้ำ ไม่เอาไปเทตรงไหนลงน้ำไม่ได้ เอา โอ้โหตกน้ำแล้ว เอาลงน้ำแล้ว มันจะตกน้ำมาดิ โอ้ไปแล้วครับรถ บรรทุกทรายไปแล้วครับ เดี๋ยวไปดูว่าน้องภูมิจะเทตรงไหนครับไอ้นี่ครับขับรถบดไปอีกคันนึง ไปถึงรถดั้มเลยเดี๋ยวดูว่าจะเอารถบดทำอะไร เอาถึงรถดั้มแล้วมาดูกันเทตรงไหนครับ เอาไปเทตรงไหน โอ้โห โอเค
Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, Lulu, skip to my loo, skip to my loo, my darling.
ไปตรงนู้นอีกเหรอ โอ้ไปหลายที่ยังวะ เอาไป โอ้โหรถไม่ติดละ โอ้โหตอนนี้น้องภูมิก็ยกดัมไปแล้วครับเทดินออกหมดเลยหรือเปล่า จะได้ไปเอาดินใหม่ด้วยโอ้โห นี่ครับ เอา รถดัมหงายท้องไปเลยครับเอาหมดหรือยังดินหมดหรือยังลองดูดิ ดูครับว่าดินออกหมดหรือยังครับเดี๋ยวน้องภูมิจะได้ไปเอาดินใหม่ครับ ไป ซิ่งไปเลย โอ้โห ไปถูกทางมะน่ะ ก็เอารถดั้มนะครับกลับมาที่ตรงนี้แล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับน้องภูมินะครับก็ พาเพื่อนๆมาเล่นรถดั้มที่ชายหาดนะครับก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้น้องภูมิด้วยนะครับ สวัสดีครับบ๊ายบายส่งจูบ นี่เดี๋ยวเขาจะเล่นรถ แมคโครต่อนะครับ เล่นทรายต่อ